สวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะกล่อง สินค้าที่ซื้อมาจาก Shopee นะครับ วันนี้เราสั่ง microphone ยี่ห้อ BOYA BY M1 นะครับ ก็สภาพกล่องก็จะบุบเบี้ยวๆนิดนึงนะครับ เราสั่ง จาก Shopee ส่งโดย J&T Express นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องนะครับ เราต้องแกะกล่องดูก่อนนะครับ ว่าสินค้าได้มา ตามที่เราสั่งและสภาพเป็นยังไงนะครับ นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้สินค้า มีกล่องใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะครับผม เดี๋ยวเราแกะกล่องให้ดูก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ รายละเอียดในกล่องนะครับ เดี๋ยวค่อยมาศึกษาอีกทีนึง ส่วนการใช้งานอะไรเดี๋ยว เราจะลงอีกคลิปหนึ่งให้นะครับ อันนี้ผมจะแกะกล่องให้เพื่อนๆดูนะครับ ราคาที่ได้ของ Shopee ที่ลงไว้อยู่ที่ 270 บาทนะครับ ค่าส่ง ถ้าเราไม่มีคูปองจะส่งฟรีก็จะอยู่ที่เกือบ 300 นะครับ ค่าส่ง 29 บาท อันนี้เราก็มาดูสินค้าข้างในนะครับ ก็มีคู่มือ คู่มือก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่ก็ ค่อยดูอีกทีนึง แล้วก็ใบรับประกัน ในกล่องนะครับ ของร้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมลงลิงก์ให้นะครับ เรามาดูในถุงนะครับ สายยาวมากนะครับ โดยในถุงก็จะมี ตัว แจ็คต่ออีกทีนึงนะครับ อันนี้น่าจะ อ๋อ อันนี้เป็นที่ กิฟหนีบนะครับ กิฟหนีบตรงปกเสื้อนะครับ แล้วก็ ฟองน้ำ เอาไว้ใส่ตรงหัวไมค์นะครับ แล้วก็ ถ่านนะครับ อันนี้ถ่าน LR44 1 ก้อน แล้วก็ตัวนี้ เป็น แจ็คต่อเสียบเข้ากับ เครื่อง ขยายเสียงนะครับ คล้ายๆแจ็คไมค์ ที่เราเห็นในทั่วไปนะครับ ส่วน ปลั๊กแจ็คตัวนี้ใช้กับ smartphone แล้วก็กล้อง ได้นะครับ มีสัญลักษณ์ BOYA ยี่ห้อ BOYA อย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นของแท้อย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาดู สายยาว 6 เมตรนะครับ เห็นเขารีวิวกันไว้ 6 เมตรนะครับ มีรายละเอียดอยู่ด้านหลังกล่องอยู่นะครับ บอก อันนี้รายละเอียดสเปค สายเราจะไม่แกะดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูตัวหัวไมค์นะครับ หัวไมค์จะเป็นแบบนี้นะครับ นี้ฟองน้ำนะครับ เราใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ แล้วแต่นะครับ ตามสะดวก อันนี้เราจะลองใส่ให้ดู ก็ดูดีขึ้นมาทันทีเลย มันจะช่วยกันลม กันเสียงฟูฟูฟาฟาดตอนเราพูดนะครับ ให้เสียงเรา นุ่มนวลชัดเจน อันนี้ก็จะเป็นข้อต่อ เสียบใส่นี้นะครับ นี่ แบบนี้ เราก็มาหนีบ ที่ตรง ปกเสื้อเรานะครับ หรือตรงคอเสื้อเรา ส่วนคุณภาพเสียงเดี๋ยวยังไงเราค่อยไป ทดสอบใช้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เรามาแกะให้ดูที่เราสั่งในเว็บ Shopee ราคาไม่แพง 270 บาทนะครับ อันนี้ เราก็ลองติดดู เป็นไง เพราะมันมีสายมาข้างนอก เราก็ซ่อนไว้ข้างในแหละในเสื้อก็ได้ แบบนี้นะครับ ส่วนถ่านเขาน่าจะใส่ในนี้ วิธีหมุน หมุนอย่างนี้ แล้วเราก็แกะถ่าน ถ่านเห็นว่ามีขายตามเซเว่นนะครับ ทั้งหมด เซเว่นหรือ ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ เอาตัวอย่างไปให้เขาดู ถ้าเราไม่มั่นใจ อันนี้เขาก็จะบอกสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ใส่ยังไง เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ บวกด้านล่าง บวก มีบวกด้านล่าง ก็ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ หมุนกลับเข้าไป มีที่ เหน็บ ใส่กระเป๋า แล้วก็สายค่อนข้างยาว ใช้ งานน่าจะสะดวก อันนี้ก็เป็นกันชื้นนะครับ ไม่ได้ใช้ ส่วน การใช้งานเดี๋ยวผมจะลงอีกคลิปหนึ่งให้นะครับ เดี๋ยวให้ ผมลองใช้ดูก่อนว่า เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นแจ็คต่อเข้ามาอย่างนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ microphone BOYA BY M1 นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อใน Shopee Lazada อันนี้ราคาแล้วแต่แต่ละร้านครับแตกต่างกัน ถ้าร้านไหนราคาถูกแต่มีค่าส่ง เราก็ลองพิจารณาดู โดยเฉลี่ยก็จะราคาไม่เกิน 300 บาทนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปแกะกล่องไมโครโฟนนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเกี่ยวกับการใช้งานว่าแตกต่างกับเสียงที่เราใช้ในกล้อง อันนี้เราใช้กล้องมือถือนะครับ ว่ามันจะชัดเจนแค่ไหนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Panclick Channel นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา